ตอนแรกว่าจะนอนก่อนปรากฏโอ้ยมีข่าวนี้เข้ามาเลยตามดูหน่อยใช่เป็นข่าว
เป็นข่าวใหญ่
ใหญ่
breaking news
นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่เรารอบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงมาตั้งนานแล้วนะ
อืม ครับ
จนสุดท้ายค่ะทาง เขาเรียกกองทัพของโคลอมเบียค่ะเขาส่งเฮลิคอปเตอร์ไปค่ะตอนนั้นก็คือเป็น
ใช่
breaking news และตามข่าวกันว่าคุณพ่อเป็นยังไงคุณพ่อกลับมาพร้อมโหชอบเสื้อคุณพ่อมากนะก็เขาส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับค่ะในจุดนัดพบกันเนี่ยแล้วก็สุดท้ายค่ะคุณพ่อกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะมาเนดิอาซีเนียก็คือ
<laughs> ใช่ อืม
เนี่ยโอ้โหจังหวะที่คือเขาไปเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยก็คือจะมีเป็นบาทหลวงไปด้วยเป็นแล้วก็มีน่าจะมีคนใกล้ชิดอีกคนหนึ่งใช่แล้วก็เหมือนแบบที่ไปเป็นทีมงานไปรับตัว
อืม อ่า คือทีมงาน ใช่ ที่ต้องไปด้วยก็น่าจะมีทีมแพทย์ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ต้องไปทีมแพทย์แบบเริ่มภารกิจเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันพฤหัสที่อ่านข่าวมานะ
คือภาพ ใช่นะคะแล้วก็ไปรับแล้วก็ปลอดภัยจริงๆนะคะทางกลุ่ม ที่เขาจับตัวคุณพ่อไปก็
ELN
ELN เนี่ยก็คือปล่อยตัวมาเรียบร้อยละ
กองทัพ กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติโคลอมเบีย
ค่ะ
นะครับ
ทีเนี้ยภาพที่น่าประทับใจคือตอนที่คุณพ่อกลับมาถึงบ้านอะ
อ่า
แล้วแบบบรรดาคนในครอบครัวก็คือครอบครัวญาติญาติเพื่อนๆเนี่ยยืนกรี๊ดกรี๊ดแบบกรี๊ดเหมือนแบบดีใจมากอะ
12 วันอะ12 วันที่แบบไม่เห็น
ใช่
อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยแบบ
ใช่แล้วดูตอนคุณพ่อลงมานะดูตอนเขาลงมาแล้วเหมือนร้องไห้อะกอดกับญาตินะแล้วคือแบบ
เออ คือขาเกือบทรุดอะนะคือแบบดูดิ
โอ้ยโอ้ คือ
ก็จริงอ่ะมันก็น่ายินดีนะแสดงความยินดีด้วยนะครับที่สุดท้ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเมื่อวานนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้มีแถลงการณ์สั้นๆนะคะ
อ่า
ว่าเราก็รู้สึกยินดีที่คุณพ่อของดิอาซได้รับการปล่อยตัวมาแล้วก็ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่แบบ ให้คุณพ่อกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
อืม โหแต่ว่ามาตรการหลังจากนี้คือต้องยังไงอ่ะมันแบบ
โอ้โหไม่ได้แล้วอะกลายเป็นว่า
นะ
สุดท้ายนักฟุตบอลนะหรือว่าคนมีชื่อเสียงนะโดยเฉพาะที่อยู่ในโซนแบบ
อเมริกาใต้นะ
เออต้องมีการ์ดต้องแบบ
ดูอันตรายอ่ะ
มันไม่ได้แล้วอะ
คือมันจะมีอย่างที่เมื่อวานที่เราอ่านข่าวให้ฟังก็คือมันจะมีมุมข่าวเล็กๆที่
อืม
โจรไปบุกปล้นบ้านเนมา
แล้วที่จะลักพาตัวลูกสาวอย่างเงี้ยโอ้โห
อ่า ใช่แต่ว่าไม่เจอพอดีอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกำลังแบบกลายเป็นว่าพอที่โคลอมเบียทำได้ฮะมันก็จะขยับไปบราซิล
แล้วมันมีเขาเรียก
ขยับไปตรงอื่นๆอ่ะ
มันมีกรณีตัวอย่างแล้วสิเห็นไหมอย่างเนี้ยเอาจริงๆเขาจับไปอ่ะเขาไม่ได้จะไป
อ่า
เอาเงินไปฆ่าไปอะไรนะเขาอยากให้มันเป็นข่าวถูกปะ
อ่าใช่ อืม
แล้วทุกคนตอนนี้ทั่วโลกรู้จักแล้วว่ามีกลุ่มนี้อยู่บนโลกใบนี้เอาถูกไหม
ELN ใช่ วางแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วเขาทำอะไร
ปักหมุดกลุ่มตัวเองไว้ในแผนที่กลุ่มก่ออะไรนะกลุ่มปลดแอก
ใช่ใช่ คุณปกคือเขาเจตนาเขาอะก็คืออย่างนี้แหละอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าแบบมีกลุ่มนี้อยู่บนโลกแล้วและความต้องการของเราคืออะไรแต่เราไม่ได้ทำร้ายใครถูกไหม
อ่าแต่ดูเขาชิลดีนะดูแบบ
อืม
การสัมภาษณ์กลับไปนอน <laughs> เออ
<laughs> ใช่คงแบบ อืม
อ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีแหละครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ดิอาซก็คงมีสมาธิเต็มที่ในการกลับมาคืนฟอร์มให้กับลิเวอร์พูลที่สะดุดมา2นัดแล้ว
ใช่ใช่ ค่ะ
เออ